นะครับคือตอนนี้ประเทศไทยเองต้องเตรียมตัวเยอะอยากจะเป็นเจ้าภาพที่ดีต้อนรับคนทั้งโลกโดยเฉพาะในเอเชียแปซิฟิกเข้ามาในประเทศไทยของเราในปีหน้านะครับเพราะว่าประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพการประชุมเอเปกแล้วแน่นอนฮะทุกครั้งที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพงานอะไรใหญ่ๆก็จะต้องมีการเปิดตัวโลโก้เนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดาฮะต้องคิดแล้วคิดอีกต้องสื่อความหมายอย่างเอเปก
ค่ะ ใช่ ค่ะ
2022 ที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพก็เป็นรูปของฉลอม
อืม
ล่าสุดเนี่ยมีการจัดงานฮะเปิดตัวโลโก้อย่างเป็นทางการแล้วก็มอบรางวัลให้กับคนที่เป็นเจ้าของไอเดียนี้น่าสนใจขนาดไหนไปติดตามกันครับ
ค่ะ
นายดอนปรมัตถ์วินัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ เป็นประธานเปิดตัวสัญลักษณ์การเป็นเจ้าภาพการประชุมกรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจ ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก หรือเอเปก 2022 ร่วมด้วยนายอนุชานาคาศัย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ในงานมีการเปิดตัวตราสัญลักษณ์เจ้าภาพเอเปก 2022 ซึ่งประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพครั้งนี้ โดยได้เลือกฉลอมเพื่อสื่อถึงการเป็นตัวแทนของความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมฉลอมเป็นเครื่องจักสานของไทยที่เป็นสัญลักษณ์ของการค้าขายมาแต่โบราณ เส้นตอกไม้ไผ่ที่สอดประสานกันทั้งแข็งแรง คงทน ช่วยโอบอุ้มเศรษฐกิจภูมิภาค ให้มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน สอดคล้องกับยุทธศาสตร์การเป็นเจ้าภาพเอเปกของไทย จำนวนผู้เข้าประกวดส่งตราสัญลักษณ์รวม 598 ผลงาน เป็นผลงานของนักศึกษาในโครงการประกวดการออกแบบของเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ 5 เส้นตอก 3 สี สีน้ำเงิน สื่อถึง Open การเปิดกว้าง สีชมพูสื่อถึง Connect การสร้างความสัมพันธ์เชื่อมโยง และสีเขียว สื่อถึง Balance ความสมดุล ซึ่งเป็นหัวข้อหลักในการเป็นเจ้าภาพการประชุมเอเปกของไทย เปิดกว้าง สร้างสัมพันธ์ เชื่อมโยงกันสู่สมดุล เป็นผลงานการออกแบบของนายชวนนท์ วงศ์ตระกูลจง นิสิตคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
เนื่องจากฉลอมเนี่ยครับก็คืออยู่คู่กับคนไทยมายาวนานเลย ตั้งแต่รุ่นคุณยายอะไรเงี้ยครับเขาก็แบบอาจจะ ใช้ฉลอมในการจับจ่ายใช้สอยค้าขายหรือแลกเปลี่ยนกันจนมาในรุ่นคุณแม่ก็อาจจะเจอ ในร้านขายของฝากในแบบร้านต่างจังหวัดใส่กะละแมอะไรพวกนี้อยู่ แล้วจนมาถึงรุ่นลูกเนี่ยครับก็อาจจะเห็นในหนังหรือในละคร เรียกว่าฉลอมเนี่ยเรียกว่าสะท้อนความเป็นไทยได้ด้วยตัวของมันเลยเป็นธรรมชาติของมันเลยครับมันเป็นความรู้สึกที่ก็ดีใจมากครับแล้วก็ภาคภูมิใจมาก
เรียกได้ว่าเป็นอีเวนต์ใหญ่ของประเทศไทยนะครับยังไงคนไทยทุกคนร่วมกันทำหน้าที่เจ้าภาพที่ดีครับ
ใช่แล้วค่ะพาไปส่งท้ายกันด้วยเรื่องราวน่า